สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเนาะ มาหาเห็ด ตอนนี้พ้อละ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็ดระโงก สวยๆ เลยสองดอก มีแต่ดอกใหญ่ เห็ดระโงกขาว กำลังพ่นออก อุ้ย ได้สองดอกพี่น้อง ไปหากันต่อเลย เจออีกแล้ว ดอกนี้ ได้หม่องละดอกสองดอกเนาะ เดี๋ยวเราสิเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิได้หลายเองนั่นแหละ ดีเฮา แต่สุดท้ายเฮาก็เห็นเพิ่นคือเก่า นี่ เห็นห่างๆ เนาะ บ่ค่อยเห็นถี่ปานใด เดี๋ยวขอเก็บก่อนพี่น้อง เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง น่าจะเป็นเห็ดหาดบ่ ที่มันมียาง โอ้ย แม่นอีหลี เห็ดหาด เพิ่นสิมียาง ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดอก เห็ดเผิ้งสาด อุ้ย ดอกงามๆ เลย ขาอวบๆ เลย พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกส้ม เอ้ย หม่องละดอกสองดอกเนาะ พอได้เก็บอยู่ คนถือกล้องให้ก็บ่มี ก็เลยได้ถ่ายมือเดียวเก็บมือเดียวนะพี่น้อง อ่ะ ตื่มกันไป เห็นเห็ดบ่พี่น้อง อุ้ย เห็ดหน้างัว ดอกบักใหญ่นะ สองดอก แม่กับลูกเพิ่น แกงแซ่บๆ เลยนี่พี่น้อง พ้อของดีเลยพี่น้อง อุ้ย เห็ดไข่ใหญ่ ตอนสอนนะพี่น้อง ใหญ่แฮงอีหลี อยู่เทิงโพน นี่ดอกหนึ่งเพิ่นกำลังออก งะออก อุ้ย พี่ ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง ได้สามดอก จนสิเฒ่าเบิดล่ะ อู้ เฒ่าแล้วบ่นี่ มันเฒ่าละ เห็ดอันนั้น เห็ดเผิ้งสาด ดอกแบบใหญ่ บ่มีไผเห็นมัน เออ เบิ่งติล่ะ ดอกกำลังบาน อันนี้จุ่มๆ เลย โอ้ย เห็ดน้ำหมาก พี่ เห็นบ่พี่น้อง สิได้เสียเงินอีกล่ะ อุ้ย ดอกงามหนึ่งพี่น้อง ออกก็ถือว่าแปนอยู่นี่เนาะ บ่มีคนเห็น เฮ้ย งามๆ เลย โอ้ย